ฉี่ใส่หัว
ก็ไปยืนใกล้ๆกรงมันไงครับแล้วมันยกขาฉี่แล้วมันก็กระเด็นมาใส่หัว
มันยกขาฉี่ขึ้นมา
ตอนนั้นป๊าป๊าเดินมาหนูขับ
ฉี่แรงมาก สวยแล้วป๊า
ให้หางเสือ เฮ้ยจิ๋วบอกให้หางเสือ
โอ้จริงเหรอ พิมระวังรถนะลูก ตัวใหญ่มาก แล้วเรายังไงแหย่ไม้เข้าไปเหรอคะ เขาบอกว่าแหย่ไม้แล้วมันก็กิน
อะไร
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา พิมไม่เอาอ่ะ
ปู่ยังไม่ได้กินข้าวเลยให้อาหาร
อ๋อเนื้อวัว
เนื้องัวอ๋อมันงัวไปขายค่าที่นี่แหละ
ครับ
อ้าวใครให้ก่อน
นี่มายืนดูตรงนี้
ให้ก่อนนะ
เออให้นะให้
อ้าวเดี๋ยว
นี่ไงเขาเห็นแล้วเขามากินตรงนี้
โนนัทโนนัทมาให้ไปก่อน ให้โนนัทให้ไปก่อน
นี่ไงอ๋อแย่ไปแล้วเขาก็มากิน
อ้าวตอนนี้พี่เฟิร์ม
อ้าวเรียกตัวนู้นมาคนละตัวนะทีละตัวนะครับ
อ่ะยายามานี่มา
ชื่ออะไรนะ
นั่นเด็กอะยาย่า
นาเดชน์กับยาย่า
โอ้ยนี่ตัวใหญ่จังเลยตัวใหญ่เนี่ยตัวผู้อ๋อ
เฮ้ยมีไล่
น้าแดดเหรอโอ้โห
เออพูด
ชื่อน้าแดด
ตัวนี้ยาย่า
ไล่มันไปได้ไว้
ยาย่า
อ่ะยาย่ามากิน
มามามา
ยาย่ามากินเยอะแล้ว
ยาย่ามายาย่า
น้าแดดมาแล้ว
อ่าณเดชน์มาแล้วเอาให้ยาย่ากินหน่อย
ยาย่ากินเยอะยาย่า
เอาพี่
อ่ะ เออ อืออืออือ
ยัง เฮ้ย
แย่เลยเว้ยยาย่าเว้ยยาย่าแย่เว้ย
เดี๋ยวกัดกัน
อันนี้ชื่อยาย่า
ยาย่า
อันนี้แดด
อ่าให้ณเดชน์เอา
เออน้าแดด
นี่ตัวเมีย
อ่ะน้าแดดไปอีกไปอีก
เขาไม่ถึงลูก
ไปไม่มีไม่มีแรงเลยนอนเนี่ยเอ้ย
ทำไมหนูแกว่ง ไม้มันหนักไงลูกน้องขนาดพี่เขาถือมันยังแกว่งเลย
อ้าว
น้องพิมดูอย่าง
เออพิมพ์
ไม่ได้หรอกจิ๋วไม่
อ่ะยาย่า
พิมพ์ไม่สำเร็จแน่เลย
ได้หรอก
เออไม่ได้แล้วน้องพิมอ่ะยืนดูเหอะ
มาให้ยาย่า
เฮ้ยมานี่มา
เห็นไหมต้องให้พี่เขาช่วย
อ่ะยาย่า
มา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 
พิมพ์อยาก อยากให้ไหม
ยาย่า
ให้ไหม
มา
มามา
ยาย่า
ยาย่า มาแล้ว
นี่
ยาย่า
นี่ยังคานไม่ไหวเนี่ย
ไหวไหมลูก
ให้มาเลย
ไอ้ณเดชน์แย่งกินเว้ย
เดี๋ยวเพิ่งให้กินอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้กิน
นาเด๋
ทำไมนั้นเด็กไม่ใส่
ขึ้นมา
ณเดชน์นิสัยไม่ดี
เอ
อุ้ยหายาย่าแล้ว
อ โดนหลอก
มา
อ่ะ
มันรู้ไม่มีแล้ว
รู้รู้ว่าไม่มี
มันรู้ไม่มี
มันฉลาดจริงๆเลย
เอาหมดแล้ว
ครับ นี่พม่าป่ะเนี่ย เมียนมาครับ เมียนมาใช่ป่ะ
นี่เหรออาหารนกแคมอน
เออผลไม้นึกว่าเป็นเอนั้นใช่อีก
อ๋อแล้วให้ไงคะ
ก็เทใส่จานแล้วก็ให้เขากิน
เอาวางไว้เดี๋ยวเขาก็มากินอ๋อ
อ๋อเข้าไปวางอ๋อง่ายๆอ่ะแคมอนไปจัดไป
อ่ะเท่าไหร่คะห้าสิบบาท โอ้มดเต็มเลย
วางหกนะคะลูกรัก อ่าให้พี่ถือให้พี่ถือไป
มีเขากั้นไว้ไม่ให้โอ้โหมีนกอย่างนี้
ระวังระวังเลย
อย่างนี้นกปีกหักแน่เลย ไม่รู้นะ
เออแคมูลวางทับจานไปเลยแคมูลเออมา
แต่
แล้วก็รอ
แล้วถ้าเรายืนอย่างนี้คงไม่มา
แล้วเดี๋ยวมันจะมาเหรอคะ อ๋อรอแป๊บหนึ่ง
ไม่มาเรายืนแบบนี้คงไม่มาใช่ไหม
ยังไม่อยากให้จับมือหนูอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้จะให้วางแบบนี้ที่นี่เขาไม่ได้ฝึกมาเดี๋ยวมันติดมือเรา มามามา
อ๋อสีแดงอยู่นี่เอง
อ๋อตัวแดงกลัว
ไอ้สี นี่ไอ้สีไอ้ไอ้ตัวแดงลงมาปั๊บไอ้สีสีเหลืองไปเลย
น่าจะเกียร์สักขานจำอย่างจะขานจำ
เราอาจจะต้องถอยมา
ไม่ใช่จะขาน
ตัวนี้ชื่อณเดชน์อีกแล้วฮะ
มีชื่อไหม <laughs> ไม่มี
หาดี อย่าไปอยู่ใกล้ๆมันเดี๋ยวมันตกใจ
อ๋อเขาชื่อมึน
ไม่ไปแล้วหรอก
ชื่อมึนฮะ
เฮ้ยมึนหมาที่บ้าน
อ่า มึนมึน
หมาที่บ้าน
เฮ้ยนี่ไงหันมาเลย <laughs> เรียกมึนหันมา
หมาที่บ้าน
หมาที่บ้านเหรอครับ
มึนมึน มึนมึนมึน
มันมึนว่ามันไม่รู้เรื่องเลยมันซึมมัน มันดูอย่างเดียว มึน
มึนหันมาร้อง
ไปไปถ่ายเลย
ทำไม
อ้าว ไอ้สีแดงไปแก้ละ
สีแดงมันแดงแจ๊ดมากเลยเนาะ พิมมาดูไหมลูกพิมพิม
เนี่ยเต็มเลย
มาดูไหมลูก
งานกันค่ะ
ตัวอะไรแคมูล
ลิงอุลังอุตังชื่อจ่อย จ่อยกินไอติมได้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ท่าทางจ่อยจะนอนหลับอยู่
อืมมันพี่นางคุ้นๆนะจิ๋ว
มาจับได้ไหมแม่ว่าอย่าเลยไม่รู้ว่าไม่อยู่อย่าไปจับมันเนาะ อันตราย หนูยาลูกม้าเหรอ
จับนี่แหละจับตัวเล็ก
ตัวเล็กจับได้โอ้ยมีแต่แบงค์พันแล้วไม่มีแล้ว ใช้เศษไปหมดเลยได้ไหมคะ
ราคาเขาได้ไหม
เดี๋ยวนะ
สี่สิบห้าก็ได้ค่ะ
สี่สิบห้าก็ได้อะไม่มีจริงๆมันมีแต่แบงค์พันอะ
เออ จริงเหรอ แคมูลต่อราคาอาหารม้าเหรอแคมูล
หมดแล้ว เออใช่เพราะว่าไม่มีแล้วมันมีแต่แบงค์พันน้องเขาไม่มีทอน
ไอจิ๋วขอบคุณคุณน้าหน่อยค่ะลูก
ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าบาทขอบคุณค่ะ ลดให้ห้าบาท
ฮะป้าตัวไหนคะ
เขาบอกว่าจับหมาได้
โอ้แล้วนี่ไง พี่เขาก็จับอยู่
โอ้ยตัวเล็กนิดเดียวเองนะเด็กจิ๋วเนาะ
ใช้ยัง
สี่สิบไร่เนี่ยเพราะตรงนั้นมันกว้างหลายกิโลอ่ะ เดินเดิน นิดๆหน่อยๆไงผ่านมาเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็หลักหลักฐานที่ได้มาก็
ให้ตัวอื่นบ้างไหมคะเด็กจิ๋ว
กบห้าอะไรประมาณเนี้ย ชาวบ้านก็เอามา
มันเล็บผิดปกติเนาะ
ขอ
ตัวเท่าหมาเลยอ่ะ
เฮ้ยจิ๋วนี่ม้าจริงเหรอลูก แล้วดูดูเท้าเขาสิดูเท้าไหมไหมเห็นเท้าเขาไหมคะ
เท้าเท้าทำไมเล็บยาวแล้ว
เออมีเท้าเป็นเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ มีข้างในอีกนะลูกนะพี่ยก
ไปไปข้างในไหมลูก
เขาบอกว่าจับมา มาไม่มีแรง ไม่มีแรงดึงให้ยีราฟ
อร่อยนะ
อะไรดีดู
ไม่เห็นมันจะแคะเลยจิ๋วไม่เขาเรียกมาแคะ ปลาดูมันจะแคะขี้มูกเลยกึกกึกกึก
มาแคะแคะที่มือ มาแคะที่มือ
สิงโตชีไข่หัว
เป็นให้เข้ามาออกอย่างนี้เข้ามาเนี่ย เนี่ยมันไล่กันได้ ไม่ได้เข้าข้างนะแต่ในความเป็นจริง
ล้างมือแล้วลูกปะ
รูปได้ค่ะรูปได้
ที่ล้างมืออยู่ตรงไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ
ไปเชื่อปะ
นี่ที่ล้างมือตรงนี้ครับ
มาให้ไปที่คุณ
อ้าวให้ให้หมดแล้วพี่เพิ่ม
เอออุ้ยยอมไม่ได้
ไปล้างล้างล้างมือที่ล้างอาหารก็ได้ปะ
รูปพี่เฟิร์ม
พี่เพิ่ม
ให้ดู
ไปเถอะปะ
แบบนี้ขี่ไม่ได้นะเด็กจิ๋วเนาะ
เดี๋ยวบายบายฝนตก
โอเค
นะชอบไหม
บายบายเดี๋ยวฝนตก
จะจับอ่ะ
เฮ้ยแบบนี้ไปเลี้ยงที่บ้านได้เลยเนาะ ฮะ
แต่โม่มันจะกลัวไหมอ่ะ มันกินหญ้าอยู่
บ๊ายบาย ไปแล้วนะโพนี่น้อย
แหมเด็กดี